ลงทุนอย่างไรท่ามกลางความกลัว วันนี้เอาข้อคิดจาก Warren Buffett มาฝากกันนะคะ ว่าเราจะเปิดคู่มือกล้าลงทุนจาก Warren Buffett ลงทุนอย่างไรท่ามกลางความกลัว Warren Buffett บอกว่า ปิดประตูซะ ผมจะบอกวิธีที่จะทำให้คุณรวยให้ฟัง จงกลัวเวลาที่คนอื่นโลภและจงโลภเวลาที่คนอื่นกลัว ตั้งแต่ปลายเดือนมีนาลากยาวมาถึงกลางเดือนพฤษภาปี 2566 วิกฤตการณ์ภาคธนาคารของสหรัฐเรียกได้ว่าเป็น Talk of the Town มีเรื่องให้พูดถึงทุกอาทิตย์สร้างความกังวลให้กับอุตสาหกรรมธนาคารโลก ธนาคารอย่าง Silicon Valley Bank Signature Bank และ First Republic ในสหรัฐต่างร่วงกันละนาวรวมไปถึง Credit Suisse ในสวิตเซอร์แลนด์ที่มีข่าวออกมาว่าอาจผิดนัดชำระหนี้ เหตุการณ์ที่ส่งผลให้เกิดความผันผวนในอุตสาหกรรมธนาคารเกิดขึ้นจาก2สาเหตุหลักก็คือ การบริหารความเสี่ยงที่ไม่ดี ปัจจัยทางเศรษฐกิจเช่นการปรับขึ้นดอกเบี้ยอย่างรวดเร็ว และเมื่อผู้ฝากเงินเห็นว่าธนาคารเหล่านี้มีปัญหา ก็รีบถอนเงินฝากล้นหลามทำให้ยิ่งเกิดความผันผวนมากขึ้นไปอีกและปัญหาดังกล่าวก็ลุกลามไปจนถึงประเทศต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นไทย เวียดนาม หรือญี่ปุ่น ที่นักลงทุนกำลังจับตามองหุ้นธนาคารอย่างใกล้ชิด เพราะมีข่าวที่ออกมาว่าบางธนาคารได้ฝากเงินบางส่วนเอาไว้ในธนาคารที่เกิดปัญหานี้ หุ้นธนาคารหลายแห่งได้รับผลกระทบในทางอ้อม จับมือกันปรับตัวลงอย่างพร้อมเพรียงถึงแม้ว่าธนาคารเหล่านั้นจะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับธนาคารต่างๆที่มีปัญหาโดยตรงเลยก็ตาม เรียกได้ว่าหากคุณพูดถึงหุ้นธนาคารในตอนนี้กว่า 90% ของนักลงทุนก็จะเบือนหน้าหนีไปลงทุนในหุ้นกลุ่มอื่นแทนมากกว่า และปล่อยให้วิกฤตธนาคารต่างๆคลี่คลายไปมากกว่านี้หากศึกษารู้จักการลงทุนแบบเน้นคุณค่า value investing สถานการณ์ที่ผันผวนในอุตสาหกรรมมักมาพร้อมโอกาสเสมอ เพราะมันอาจทำให้คุณได้ลงทุนในหุ้นที่มีราคาถูกจนต่ำกว่ามูลค่าที่แท้จริง แต่การจะเข้าไปลงทุนหุ้นในช่วงที่ผันผวนแบบนี้จำเป็นต้องใช้ความกล้าเหมือนคำสอนของบัฟเฟตต์ที่ถูกกล่าวเอาไว้ข้างบน วันนี้เลยจะพาคุณย้อนกลับไปถึงเหตุการณ์เมื่อ 60 ปีก่อนที่ปู่กล้าเข้าลงทุนในหุ้นบริษัทหนึ่งในช่วงเวลาที่คนอื่นกำลังหวาดกลัวและขายหุ้นดังกล่าวหนีออกไป และลงทุนในครั้งนี้ได้ทำให้หุ้นดังกล่าวอยู่กับ Berkshire มาจนถึงทุกวันนี้ การเดิมพันของบัฟเฟตต์กับหุ้น American Express กาลครั้งหนึ่งในปี 2506 เป็นปีที่นักลงทุนวัยรุ่นไฟแรง ผู้มีพรสวรรค์อย่าง Warren Buffett ได้เฝ้ามองหุ้น American Express มาเป็นระยะเวลานานแล้ว เขาเห็นว่าบริษัทนี้มีชื่อเสียงที่โด่งดังด้านบัตรเครดิต และโด่งดังมาจนถึงปัจจุบัน แต่ในช่วงเวลานั้น American Express กลับอยู่ในช่วงขาลงอย่างหนัก สาเหตุที่ทำให้ราคาหุ้น American Express ร่วงหนักเกิดจากเรื่องอื้อฉาวน้ำมันสลัด Salad Oil Scandal อธิบายง่ายๆก็คือมีชายคนหนึ่งหลอก American Express ให้เชื่อว่าเขามีถังน้ำมันที่เต็มไปด้วยน้ำมันสลัด ซึ่งเขาใช้ถังนี้เป็นหลักประกันเงินกู้ ในความเป็นจริงถังส่วนใหญ่เต็มไปด้วยน้ำ เรื่องอื้อฉาวนี้ทำให้นักลงทุนต่างตื่นตระหนกและกลัวว่าวิกฤตการณ์นี้จะส่งผลให้ American Express ล่มสลาย จึงได้เทขายหุ้นออกอย่างหนัก ส่งผลให้หุ้นปรับตัวลงประมาณลบ 50% ในช่วงที่นักลงทุนหลายคนกำลังหวาดกลัว ชายหนุ่มบัฟเฟตต์กลับมองเห็นโอกาสทองอย่างชัดเจน ชายหนุ่มบัฟเฟตต์ค้นสำรวจธุรกิจของ American Express ให้ลึกลงไปแล้วพบว่าถึงแม้ว่าจะมีเรื่องอื้อฉาว แต่ American Express ก็ยังคงเป็นบริษัทที่มีรูปแบบธุรกิจที่แข็งแกร่ง ด้วยการเดินสำรวจตามซูเปอร์มาร์เก็ต รวมไปถึงร้านค้าต่างๆ และยังเห็นคนใช้บัตร American Express กันอยู่ ถึงแม้ว่าข่าวเรื่องอื้อฉาว น้ำมันสลัดจะโหมกระหน่ำในช่วงนั้นก็ตาม ดังนั้นเขาจึงทำบางสิ่งที่ดูขัดกับสัญชาตญาณของคนส่วนใหญ่ ด้วยการซื้อหุ้น American Express จำนวนมาก ยิ่งราคาหุ้นตก ยิ่งทำให้มี Margins of Safety ในการลงทุนเพิ่มขึ้นเท่านั้น ตัดภาพมาทุกวันนี้หุ้น American Express ได้กลายมาเป็นหุ้นตัวสำคัญที่มีสัดส่วนมากที่สุดใน Berkshire Hathaway ของเขาจนถึงปัจจุบัน วันนี้สร้างผลตอบแทนให้กับเขาได้อย่างน่าประทับใจ และจะเป็นหุ้นที่ตัวเขายังคงถือต่อไป แม้ว่าตัวเขาจะจากไปแล้วก็ตาม เรื่องราวนี้เป็นตัวอย่างที่ดีของประโยคที่เขาพูดอยู่เสมอว่า จงโลภเวลาที่คนอื่นกลัว การตัดสินใจอย่างไม่เกรงกลัวของเขาถือเป็นบทเรียนสำคัญสำหรับนักลงทุนทุกคน เพราะบางครั้งโอกาสที่ดีที่สุดก็มาถึงเมื่อคนอื่นกลัวเกินกว่าจะลงมือทำ กลยุทธ์กล้าลงทุนกับหุ้นธนาคารปัจจุบัน เมื่อกลับมาสู่ความผันผวนของอุตสาหกรรมธนาคารในปัจจุบัน เราจะพาคุณไปสำรวจหุ้นธนาคารต่างๆ ที่ปรับตัวลงที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับธนาคารต่างๆ ที่เกิดวิกฤตโดยตรง เพื่อดูว่าราคาหุ้นที่ปรับตัวลงในช่วงราคาที่ถูกมากขนาดไหน ในการประเมินมูลค่าหุ้นธนาคารว่าถูกหรือแพง นักลงทุนส่วนใหญ่นิยมใช้สัดส่วน Price to Book Value Ratio แล้วมันคืออะไร ให้สมมุติว่าคุณมีกล่องของสะสมที่เต็มไปด้วยของเล่นมากมาย โดยกำหนดให้คุณจ่ายเงิน 1,000 บาทสำหรับของเล่นทั้งหมดที่อยู่ในกล่องนี้ ในส่วนนี้คือมูลค่าตามบัญชี Book Value ของกล่องของสะสมของคุณ เป็นมูลค่ารวมของเล่นทั้งหมดที่คุณซื้อมา แต่ถ้าหากมีคนมาซื้อกล่องสะสมของคุณพร้อมของเล่นด้วยราคา 1,500 บาท ซึ่งคุณก็จะได้กำไรอย่างแน่นอน 1,500 บาทนี้จะถูกกำหนดให้เป็นราคาตลาด Market Price ของกล่องสะสมของคุณ ดังนั้นของสะสมชิ้นนี้จะเท่ากับ 1.5 วงเล็บ 1,500 หารด้วย 1,000 อัตราส่วนนี้จะบอกกับคุณว่ามีคนยินดีจ่ายเงินซื้อกล่องของสะสมของคุณมากกว่าที่คุณจ่ายไปในตอนแรกมากน้อยเพียงใดนั่นเอง สำหรับเหตุผลที่ต้องใช้อัตราส่วน P/BV ในหุ้นธนาคารเนื่องจากธนาคารมีรายงานการเงินจำนวนมาก เช่นสินเชื่อและเงินฝากในสินทรัพย์และหนี้สิน รายการเหล่านี้มักมีมูลค่าเป็นมูลค่ายุติธรรม Fair Value มูลค่ายุติธรรมคือราคาที่สินค้าเหล่านี้สามารถขายได้ในตลาด ด้วยเหตุนี้ P หาร BV จึงเป็นตัวชี้วัดที่ดีกว่าหุ้นธนาคารที่มีมูลค่าเท่าไหร่ โดยหากหุ้นธนาคารเหล่านี้มี P หาร BV น้อยกว่าหรือประมาณ 1 จะหมายความว่าหุ้นธนาคารเหล่านี้มีราคาต่ำกว่ามูลค่า และนั่นคือโอกาสที่นักลงทุนสายสร้างคุณค่านั่นเอง เราขอยกตัวอย่าง 3 หุ้นธนาคารในตอนนี้ที่มีสัดส่วน P หาร BV ต่ำกว่า 1 ในไตรมาสล่าสุด ซึ่งรายละเอียดทั้ง 3 หุ้นธนาคารมีดังนี้ Cathay General Bancorp Cathay General Bancorp ก่อตั้งขึ้นในปี 2505 ซึ่งเป็นบริษัทแม่ของ Cathay Bank พวกเขาให้บริการด้านธนาคารที่หลากหลายแก่บุคคลทั่วไปประกอบด้วย บัญชีเงินฝากและสินเชื่อประเภทต่างๆ หุ้นคาเท่ได้ปรับตัวลดลงลบ 30% ตั้งแต่ต้นปีจนถึงวันที่ 12 พฤษภาคม 2566 สัดส่วน P/BV ของ Cathay General Bancorp ในไตรมาสล่าสุดอยู่ที่ 0.98 ในขณะที่บริษัทยังมีรายได้รวมทั้งหมด และกำไรสุทธิเติบโตอย่างต่อเนื่องจนถึงปี 2566 และนี่คือตัวอย่างของธนาคารที่ยอดเยี่ยม แต่ได้รับผลกระทบทางอ้อมจากวิกฤตการณ์ที่เกิดขึ้นกับภาคธนาคารสหรัฐ Main Street Bancshares Inc. บริษัทแม่ของ Main Street Bank ให้บริการด้านธนาคารที่หลากหลาย โดยส่วนใหญ่เป็นบุคคลธรรมดาและธุรกิจขนาดเล็กถือกลาง นอกจากนี้ยังมีบริการธนาคารออนไลน์มือถือเพื่อความสะดวกของลูกค้าด้วยหุ้น Main Street ได้ปรับตัวลดลงกว่าลบ 26% ตั้งแต่ต้นปีจนถึงวันที่ 12 พฤษภาคม 2566 สำหรับ Main Street Bancshares มีสัดส่วน P หาร BV อยู่ที่ 0.96 ในไตรมาสล่าสุด เช่นเดียวกับหุ้นก่อนหน้า บริษัทมีผลประกอบการที่ยอดเยี่ยมสม่ำเสมอ แต่ได้รับผลกระทบระยะสั้นและความผันผวนที่เกิดขึ้นในภาคสหรัฐ จึงทำให้ราคาหุ้นตกลง ถ้าคุณเป็นนักลงทุนระยะยาวหุ้นธนาคารตอนนี้ถือว่าราคาถูกน่าสนใจอย่างมาก Bank of Ayudhya Public Company Limited ธนาคารกรุงศรีอยุธยาในไทย ผู้ให้บริการธนาคารแบบครบวงจร และผลิตภัณฑ์ที่ประกอบด้วยวงเงินสินเชื่อที่หลากหลาย เป็นธนาคารที่อยู่คู่กับคนไทยตั้งแต่ปี 2488 หุ้น BAY Bay ได้ปรับตัวลดลงถึงลบ 8% ตั้งแต่ต้นปีจนถึงวันที่ 12 พฤษภาคม แม้แต่ธนาคารในประเทศอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องกับสหรัฐโดยตรงอย่างธนาคารกรุงศรีก็ได้รับผลกระทบระยะสั้นไปด้วยเช่นกัน สัดส่วน P หาร BV ในไตรมาสล่าสุดของหุ้นธนาคารกรุงศรีดูแล้วมีความน่าเย้ายวนมาก เพราะอยู่ที่ 0.61 โดยที่ธนาคารมีรายได้และกำไรสุทธิคงที่ โดยเป็นหุ้นธนาคารราคาถูกอย่างแท้จริง ในขณะที่โลกกำลังผ่านช่วงเวลาที่ผันผวนในอุตสาหกรรมธนาคารโลก หากเจาะลึกเข้าไปในสถานการณ์ปัจจุบันสหรัฐได้พยายามเข้ามาแก้ไขปัญหาดังกล่าวอย่างรวดเร็ว และธนาคารที่เกิดปัญหาหลายแห่งก็ได้รับการแก้ไข ผู้ฝากเงินได้รับรองว่าเงินฝากจะปลอดภัยและยังคงไว้ใจธนาคารต่อไปได้ในอนาคต สิ่งที่เราอยากให้คุณได้จดจำก็คือภูมิปัญญาที่เรียบง่ายของปู่ Warren Buffett ที่ไม่ได้เป็นเพียงแค่คำคมเท่ๆเท่านั้น แต่ยังนำไปใช้ได้สถานการณ์จริง และช่วยสร้างโอกาสให้คุณประสบความสำเร็จในการลงทุนระยะยาวถึงแม้การกระทำนี้จะไม่เป็นไปตามคนส่วนใหญ่รู้สึกแต่มันก็จะช่วยสร้างผลตอบแทนให้กับปู่ได้อย่างมหาศาล สิ่งสำคัญของการลงทุนแบบเน้นคุณค่าก็คือการมองหาและคว้าโอกาสเมื่อคนอื่นกำลังวิ่งหนี ในช่วงเวลาที่ตลาดถูกครอบงำไปด้วยความกลัว อาจเป็นเวลาที่เหมาะสมที่คุณจะมีความโลภขึ้นมาก็เป็นได้ หากคุณมีความเข้าใจยึดมั่นในหลักการ และเชื่อมั่นมากพอ ทั้งหมดนี้จะกลายเป็นคู่มือความกล้าให้คุณลงทุนได้ในที่สุด และหวังว่าบทความนี้นะคะ ข้อความนี้จะช่วยจุดประกายความคิดให้คุณได้เห็นโอกาสการลงทุน และมีความเข้าใจในตลาดหุ้นที่ขับเคลื่อนไปด้วยอารมณ์มากยิ่งขึ้นค่ะ และนี่คือแนวความคิดของคุณปู่ Warren Buffett ค่ะ ในเรื่องของการที่เราจะกล้าลงทุนแบบฉบับของ Warren Buffett ช่องของโค้ชเอนะคะ ก็จะเอาบทความดีๆ แง่คิดดีๆนะคะ มาฝากกันไว้ในทุกๆวันในช่องของโค้ชเอสอนการเงิน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงิน เรื่องของการลงทุน เรื่องของแนวความคิดของคนที่ประสบความสำเร็จ มาฝากกันไว้ในทุกๆวันค่ะ ในช่องของโค้ชเอสอนการเงิน การเงินง่ายถ้าคุณเข้าใจชีวิตโค้ชเอ Easy Money